สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บไกเกาหลีกวิน
คุกกี้ค่ะ
เราเป็นคู่รักต่างชาติเกาหลี
และไทยนะคะ ก็นี่เป็นคลิปแรกนะคะ หลังปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง
คอนเทนต์คลิปแรกของ สองพันยี่สิบสอง ก็คือ
ข้อดีและข้อเสียของการคบกับคนต่างชาติ
ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกด subscribe
และกดไลค์
และกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับเราจะเล่าให้ทุกคนฟังตามประสบการณ์ของเราจริงๆที่เราเคยรู้สึกและเคยเจอมานะครับเริ่มจากอะไรก่อนเดียวข้อดีหรือว่าข้อเสีย
ติ๊งติ๊ง เริ่มจากข้อดีก่อนดีกว่า
ข้อดีก่อนดีกว่าใช่ไหมผมคิดว่าข้อดีข้อแรกเราจะพูดได้ทุกอย่างทุกเรื่องไม่ว่าจะเราอยู่ที่ไหนหรือว่าอยู่กับใครจริงๆแล้วเราคุยกันเราใช้ภาษาไทยเยอะกว่าใช่ไหมครับ
อืม ใช่
เออก็เราไปไหนก็เราพูดได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ต้องนุนชีกับภาษาไทยเรียกว่าอะไร
แบบไม่ต้องโดนใครมองอะไรอย่างเงี้ยว่าเราแบบคุยกันเรื่องอะไรอะไรแบบไหนเพราะว่ายังไงเขาก็ฟังเราไม่เข้าใจอยู่แล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่
ก็คือตอนเนี้ยเราอยู่เกาหลีเราเลยรู้สึกว่าเราก็พูดภาษาไทยด้วยกันเนี่ยมันสบาย
อย่างเช่นอ่ะคือเวลาเราไปซื้อของอ่ะคือพนักงานเขาอยู่ข้างๆเราใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้ามีของที่ไม่ถูกใจหรือว่าไม่โอเคเราไม่กล้าพูดทุกอย่างต่อหน้าพนักงานเขาไงพูดเป็นภาษาไทยเลยว่าเออไปซื้อที่อื่นดีกว่าอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เราจะพูดอย่างนี้ กวิน
อ่ะ
มันไม่ค่อยสวยอ่ะมันไม่ค่อยสวยอ่ะซื้อที่อื่นดีกว่า
แต่เราต้องยิ้มด้วยนะ
ทำหน้าแบบยิ้ม
อ่ายิ้มด้วยเฮ้ยคุกกี้อันนี้ไม่สวยเลยเอออันเนี้ย
ยิ้มทำหน้านิ่งๆเออ คุณมันไม่อันเนี้ยมันดูแบบว่ามันไม่ใช่อ่ะแล้วก็แบบ
อืม แล้วก็ยิ้มเลย
แต่หน้าเราปกติไงแต่ว่าปากเราก็พูดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า ใช่ใช่ใช่แล้วก็บอกว่าไปซื้อที่อื่นเลยดีกว่าไม่ว่าจะซื้อของ
อืม
เอ่อเวลาอยู่ที่รถไฟฟ้าใต้ดินหรือว่ารถเมล์อะไรอย่างเนี้ยแล้วก็
อืม หรือไม่ว่าจะไปคาเฟ่
อืม
แล้วคือคนเกาหลีก็อาจจะแบบพูดนู่นนี่นั่นเราก็พูดเป็นภาษาไทยเลย
ใช่ <laughs> ถ้าเราไปที่เมืองไทยปุ๊บอาจจะเราต้องคุยเป็นภาษาเกาหลีเนาะถึงจะรู้สึกเหมือนตอนนี้ละ
<laughs> สลับกัน ข้อดีข้อที่สองน่าจะดีตรงที่ช่วยในเรื่องของการทำงานเพราะจริงๆแล้วเราอ่ะเป็นคนที่มาทำงานที่เกาหลีตั้งแต่แรกแล้ว
อืม อืม
แล้วภาษาใช่ไหมก็คือว่าแค่แค่ไปเรียนคุยกับเพื่อนบ้างมันก็ไม่ได้พัฒนาแต่พอมีคนต่างชาติอยู่ด้วยกันใช่ไหมก็ได้เรียนรู้ทุกวันขั้นไหนไม่เข้าใจก็ถามได้ทุกวันสถานการณ์แบบไหนไม่เข้าใจก็ถามได้ทุกวันมันก็เลยดีดีกับการทำงาน
เอ่อ คุณครูที่ดีอยู่ข้างๆตลอดตรงนี้ไง
ดีหรือเปล่า
<laughs>
ไปธนาคารทำอะไรไม่ได้ไปนู่นไปนี่ทำอะไรไม่ได้เราก็แบบ
อืมระบบเกาหลีไง
ใช่มันเป็นระบบเกาหลีซึ่งมันไม่เหมือนจากไทยเลย
มันภาษากับระบบมันก็อีกเรื่องหนึ่งไง
คุณรู้ใช่ไหมยิ่งเข้าโรงพยาบาลอะ
อ่า อ๋อ
โอ้โหไม่ได้เหมือนกับโรงพยาบาลไทยที่แบบเราเจ็บป่วยอะไรเราไปถึงโรงพยาบาลเดี๋ยวเขาก็มีคนจัดการมีแผนกต่างๆที่ไทยง่ายมากถ้าจะเข้าโรงพยาบาลคุณอยากจะไปนอนโรงพยาบาลมันง่าย
อ่า ที่ไทยง่ายๆไหม เออ ที่เกาหลีมีหลายๆอย่างนี้ด้วยไงมีหลายๆเรียกว่าอะไรแผนกเหรอเออ
โอ้โห ใช่เกาหลีเขาจะเรียกว่าเป็นคลินิก
เออคลินิก
แยกๆออกมาเป็นแผนกต่างๆคือถ้าเราปวดท้องแล้วเราไปคลินิกนี้เขาไม่รักษานะเพราะว่ามันไม่ใช่คลินิกโดยตรง
อืมอ๋อใช่ใช่
อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบคนไทยหลายๆคนที่มาอยู่ที่เนี่ยก็อาจจะงงในช่วงแรกๆ
อืม อืม อ๋อ
ซึ่งเราก็งงเหมือนกันแต่ว่าก็คือมีกวินพอเราปวดท้องปวดหัวปวดอะไรต่างๆเราก็กวินปวดนะเนี่ยอืม
เออ อ๋อพาไปได้ทุก พาไปได้ถูกต้องอะไรอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่
อ่าแล้วก็ให้รักษาได้แบบถูกต้องเนาะเออแล้วก็กวินก็เช่นกันนะคือกวินเคยทำงานเป็นไกด์มาก่อนไงณตอนนั้นกวินต้องเจอกับคนไทยตลอดณตอนนั้นกวินต้องอธิบายเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวเกาหลีให้กับคนไทยดีๆต้องให้คนไทยเข้าใจแบบถูกต้องอย่างนี้ใช่ปะผมก็เลยต้องเรียนและศึกษาเกี่ยวกับตรงนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะอืม อืม อืม อืม
แต่คุณครูที่ดีอยู่ข้างๆตลอดตรงนี้ไง
ใช่ค่ะ
กวินก็เลยเอามาถามกับคุกกี้ตลอดเลยว่า
เอามาอ่านให้ฟัง
คุกกี้อันเนี้ยสถานที่ตรงเนี้ยมันพระราชวังตรงเนี้ยคืออธิบายให้กับคนไทยได้ยังไงทำงานเป็นไกด์อ่ะต้องไปสถานที่ไม่เคยไปด้วย
อืม
เออกวินก็เลยต้อง search ดูในอินเทอร์เน็ตต้องเก็บข้อมูลเป็นภาษาเกาหลีแล้วก็ต้องอธิบายให้กับคนไทย
อืม อืม อืม
แต่อาจจะมีส่วนที่ขาดตกบกพร่องบ้างถ้าผมคิดเองนะ
ใช่
เออแต่ถ้าให้คุกกี้ช่วยอะครับมันช่วยได้เยอะจริงๆนะครับให้คนไทยเข้าใจได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม เช่นบางคำศัพท์ที่แบบคือถ้าเป็นคนต่างชาติมันก็ยากจริงๆอย่างเช่นเครื่องปั้นดินเผาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
นึกออกไหม คือแบบมันเป็นคำศัพท์คือคนเกาหลีจะพูดได้ยังไงว่าเครื่องปั้นดินเผา
ใช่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 
เออมันก็ยากก็คือแบบพอเรามองเราก็เห็นว่าเออไอสิ่งเนี้ยมันน่าจะเป็นเครื่องปั้นดินเผานะเราก็พูดศัพท์ไปเลยของไทยอย่างเงี้ยก็คือมันก็ลดระยะเวลาการเรียนรู้ที่ต้องไปแบบหาเองว่าคืออะไรพูดยังไงอย่างเงี้ย
เออ อ่า อ่า อืมอันนี้เป็นข้อดีที่ดีมากๆเลย แล้วก็ข้อดีที่สามทำให้เราเรียนรู้เยอะขึ้นเกี่ยวกับประเทศเกาหลีหรือประเทศไทยด้วย
ใช่ก็คือแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
อืม ใช่แลกเปลี่ยนข้อมูลด้วยอย่างเกาหลีน่ะบางข้อมูลน่ะต้องเป็นคนไทยถึงจะรู้กินอะไรต้องกินยังไงต้องกินคู่กับอะไรอะไรต่างๆเนาะเออ
ใช่ใช่
คือเกาหลีก็เป็นคนต่างชาติใช่ไหมอ่ะคือรู้แต่อาหารไทยที่ดังๆไงผัดไทยผัดกะเพราหมูสับข้าวมันไก่แค่นั้น
อืม อืม อ่าใช่ เออ
คืออาหารอีสานอาหารอะไรอะส้มตำก็มีหลายๆอย่างไงคือเขาก็เพิ่งรู้หลังจากคบกับคุกกี้จริง
ใช่ นาชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกกวินก็เพิ่งเคยกินครั้งแรก
ๆอืม เออก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนี่ยอาจจะเคยกินแล้วนะแต่ไม่ได้รู้ชื่ออะไรเนี่ย
วิธีการทำมาจากอะไรนะคุณถามนะทำไมน้ำเป็นสีดำๆมาจากอะไร
อ๋อใช่ใช่ มาจากเลือดไงตอนแรกไม่ได้รู้ว่ากวินก็มัวแต่กินครับ
<laughs> อืม
กินโดยไม่รู้อะไรเลยเอ้ยทำไมน้ำซุปสีมืดมืดอ่ะสีดำๆอ่ะ
อืม <laughs> สีมืด
อาจจะใช้ซีอิ๊วมั้งอะไรอย่างเนี้ย
เออ
ผมไม่ได้รู้ไม่ได้ถามด้วยแล้วก็กินอย่างเดียวกินแล้วก็อร่อยก็พอแต่พอรู้จักคุกกี้ปุ๊บกวินมีข้อมูลเยอะขึ้นอ่ะอ๋ออันนี้ทำมาจากเลือดเหรออันนี้ทำมาจากเลือดเหรออ่ะกิน
เออ อืม เลือด ตกใจไหมทำมาจากเลือด
มันก็ตกใจนะโอ้
<laughs>
แต่ที่เกาหลีก็มีเมนูไข่ๆกับแบบนั้นผมก็เลยไม่แปลกใจมากเท่าไหร่มันกินได้อยู่แล้วเลือดอ่ะ
อ๋อ อืม
คือเราก็ไม่ใช่แค่เรื่องอาหารอย่างเดียวนะ
อืม
วัฒนธรรมเอ่อประเพณีข้อมูลที่มีประโยชน์
อืม
ต่างๆนะครับคือทำให้เรารู้เยอะขึ้นรู้จักเกี่ยวกับประเทศไทยมากกว่านี้คุกกี้ก็อาจจะรู้จักเกี่ยวกับประเทศเกาหลีมากกว่าตอนแรกๆใช่ป่ะเอออันนี้ก็เป็นข้อดีสำหรับของเราสองคนเนาะ
ใช่ อืม
ข้อดีข้อสี่นะครับเวลาคุกกี้พูดผิดภาษาเกาหลีมันก็ดูแบบตลกมากเกาหลีก็เลยฮ่าฮ่าอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็เกาหลีก็เวลาพูดภาษาไทยมันผิดเยอะอะคุกกี้ก็มันสนุกดีนะทำให้เราบรรยากาศสนุกยิ่งขึ้นนะครับอย่างเนี้ย
คือยังไงคนต่างชาติก็ไม่ได้สำเนียงเป๊ะได้ขนาดนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราพูดของภาษาแต่ละคนผิดอ่ะ แล้วเวลาช่วงที่เราโมโหกันอยู่หรือโกรธกันอยู่อะแล้วพอมันฟังอะ
อ่า เออหาย
เออมันหายมาเพราะว่ามันตลกมันแบบว่าอ้าวก็พยายามอยู่นี่นาอะไรประมาณเนี้ย
เออ เราซีเรียสมากๆเลยนะในการทะเลาะกันอ่ะอ้าวเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำอย่างเนี้ยทำไมเป็นอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยแล้วก็พอกวินพูดผิดปุ๊บคุกกี้ก็อดทนยิ้มอ่ะ
เออเออ ก็ เออใช่
อดทนตลกไง
ใช่ใช่
<laughs> แล้วก็อยู่ดีๆก็ไม่ใช่พูดอย่างนี้
<laughs> ใช่
<laughs> แล้วก็หายโกรธเลยกันอย่างเนี้ยง่ายๆเออ
ถูกถูกเพราะว่าเป็นคำพูดที่มันแบบเออฟังแล้วมันตลกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบคนไทยก็จะไม่ใช้อย่างนี้ไงแต่กวินก็ใช้อืมข้อดีข้อที่ห้า
เออ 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 อืม
ก็ คือประเทศเกาหลีอ่ะดีตรงที่ใครที่เป็นครอบครัวเขาเรียกว่าครอบครัวหลากหลายวัฒนธรรม
อืม อืม อืม
ก็คือว่าจะได้สิทธิพิเศษอ่ะ
อืม
ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะในเรื่องของการซื้อบ้านใช่ไหมคือที่เกาหลีต้องบอกเลยว่าบ้านมันซื้อยากมากๆ
อืม ใช่ใช่ใช่
คนต่อคิวกันแบบคือเยอะมากๆแต่เราอะถ้าเราเป็นคู่ต่างชาติใช่ไหมเขาก็มีความเห็นใจไง
อืม อืม อืม
ว่าเราก็ต้องมีบ้านอยู่มีที่อยู่เขาก็มีสิทธิพิเศษให้ได้ซื้อบ้านก่อนได้
อืม อ่าให้เราซื้อบ้านได้เร็วกว่าง่ายกว่าแต่ไม่ใช่ให้บ้านใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ฟรี
ง่ายกว่า ไม่ใช่ให้ฟรี
<laughs> เราต้องซื้อเออเราต้องซื้อเองอยู่แล้วแต่เราอาจจะได้โอกาสพิเศษเร็วกว่าคนอื่นอย่างนี้เนาะเออเออแล้วก็ดอกเบี้ยในการเก็บเงินมันสูงพิเศษกว่าคนอื่นนิดนึง
<laughs> ให้ฟรีไม่ได้ ใช่ อืม ใช่ค่ะ อืม อืม
ถ้าเราเก็บเงินในบัญชีตรงนั้นอ่ะ
อืม
คือมีดอกเบี้ยอยู่แล้วใช่ไหมแต่ดอกเบี้ยสำหรับเราสองคนหรือเอ่อคนที่แต่งงานกับคนต่างประเทศอ่ะมันสูงกว่าอีกนิดหนึ่ง
อืม อ๋อ
เออ แล้วก็ถ้าเรามีลูกคือจะมีคุณครูมาหาที่บ้านสอนภาษาเกาหลีฟรี
ภาษาเกาหลี อันนี้เป็นข้อดีมาก
เออเป็นข้อดีเป็นข้อดีอนาคต
ๆเออใช่
ไม่ใช่เป็นข้อดีตอนนี้
<laughs> ใช่
<laughs> ทั้งหมดเนี้ยเป็นข้อดีที่เราเคยรู้สึกตามประสบการณ์ของเรานะครับอ่ะงั้นข้อเสียล่ะมีไหมอ่ะ
โอ้โห
ไม่มี <laughs> ก็เสียไม่มีมั้งเดี๋ยวคิดก่อนอยากจะบอกว่าไม่มีนะแต่ถ้าให้เราต้องพูดอ่ะอาจจะมีบ้าง
โอ้โห
<laughs> คือจริงๆแล้วเราไม่มีปัญหาในการคุยเอ่อเอ่อทั่วๆไปบางมุมอ่ะคือกวินมันไม่เข้าใจครั้งเดียวก็ไม่เข้าใจ
ทั่วๆไปอยู่แล้ว อืม เออใช่
เออต้องให้คุกกี้อธิบายเพิ่มอธิบายให้ละเอียดกว่านี้
ใช่ ใช่แต่เราก็มีงานแบบพิเศษบ้างที่แบบว่าต้องช่วยคนอะไรอย่างนี้เนาะเออเพราะฉะนั้นมันก็จะมีงานที่แบบเร่งๆรีบๆมาแล้วลูกค้าก็แบบพี่ปวดท้องแบบนี้ปวดท้องแบบอย่างนี้
อืม ใช่ใช่ใช่ อ่า
รวมกันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่บางครั้งมันงงอ่ะ
ฟังครั้งเดียวไม่เข้าใจไง
เอออย่างเช่นมีอะไรบ้าง
อืม อย่างเช่นแบบว่าเนี่ยเขาปวดท้องเมนนะอะไรเงี้ยเราก็รีบพูดใช่ไหมเขาปวดท้องเมนแล้วมีอาการแบบอย่างนี้ด้วยปวดท้องด้านขวาด้านด้านซ้าย
อ่า อ่ากวินก็เลยต้องบอกว่าอ้าวคุกกี้เดี๋ยวพูดช้าช้าหน่อยงงอะไรนะ
เออ
ปวดเมนอะไรนะ
เออคือก็เลยก็ต้องเปลี่ยนเป็นคำศัพท์ที่กวินแบบน่าจะรู้จักแล้วก็แบบเดาได้อย่างเช่นปวดท้องเมนใช่ไหมก็คือปวดท้องประจำเดือนนะคุณเขาปวดท้องประจำเดือน
อ่า อ่านั่นนะเข้าใจอ่านั่นนะเข้าใจ
อันเนี้ยกวิน เข้าใจอยู่ใช่ไหมอืม
เออ เวลาคุยกันภาษาเกาหลีก็เช่นกันนะครับถ้ากวินใช้คำศัพท์ที่คนต่างชาติไม่ค่อยรู้ว่าอย่างเช่นอ่ะฮงชี
อืม ใช่ อ
ฮงชีคำศัพท์เนี้ยอาจจะเป็นคนต่างชาติไม่รู้ว่า
ืม เออไม่รู้เลย ไม่รู้
คุกกี้ชอบฮงชีไหมอันเนี้ยน่ากินมากเลยอ่ะคุกกี้ก็งงอ่ะฮงชีคืออะไรเออกวินต้องอธิบายให้ละเอียดเพิ่ม
เออ ฮงชีคืออะไรเออ ใช่
อ๋อฮงชีก็คือเป็นลูกพับลูกพับถ้าสุกเกินไปอ่ะเป็นฮงชีอย่างเนี้ย
อืม อ๋อ
เออคือในเอกสารอ่ะเขาต้องใช้คำศัพท์แบบแบบเป็นทางการอย่างเนี้ยเออให้คนต่างชาติงงนิดนึงทั้งๆที่เขาเรียนภาษาเกาหลีมาแล้วอ่ะคุกกี้บางครั้งมันงงเขาถ่ายรูปส่งมาให้กับกวิน
ใช่ไหม อืม อืม ใช่
เฮ้ยกวินอันนี้เขาว่าอะไรอธิบายให้หน่อยเออเราก็เลยต้องอธิบายให้ละเอียดเพิ่มแต่อันนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เป็นข้อเสียนะ
อืม เออจริงๆก็ไม่ใช่ข้อเสีย
มันก็เป็นข้อดีก็ได้นะเพราะว่าเราเรียนรู้เพิ่มไง
อืม ใช่
เออข้อเสียที่สองคืออาจจะเราต้องเป็นตัวแทนของประเทศตัวเองอ่ะ
ใช่
เออนึกออกไหมอย่างเนี้ย
ใช่
คืออย่างเช่นอ่ะเวลาเราปอกแอปเปิลอ่ะปอกผลไม้อ่ะคือคนเกาหลีปอกแบบเนี้ยใช้ใช้นิ้วนิ้วอะไรอ่ะนิ้วเชื่ออะไรอ่ะเนี่ย
อืม อืม นิ้วโป้ง
นิ้วโป้งอ่ะเราคนเกาหลีใช้นิ้วโป้งอย่างเนี้ย
<laughs> ยังไงคุณ
เอออย่างเนี้ยอย่างเนี้ย
ยังไงอะ
ก็มันอย่างเนี้ย <laughs> มันวิธีการปอกผลไม้มันแตก
<laughs> มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันอ่ะเกาหลีก็เลยบอกว่าเอ้ยคุกกี้เคยจะปอกผลไม้อย่างเนี้ยคน
เออกวินหัวเราะด้วย
คน
กวินบูลลี่
<laughs> มันแกล้งไงแกล้งไงมัน
ใช่เพราะว่าคือปกติซื้อมะม่วงหรือแอปเปิลมาใช่ไหมแล้วก็อย่างเงี้ยอืมอย่างนี้เลยอืมคนไทย
อ่า เออปอกอย่างเนี้ยเออ เออ
ปอกไปข้างนอกจ้ะ
ใช่ใช่
คนเกาหลีมันปอกเข้าหาตัว
ปอกไปข้างในเออ
เข้าหาตัวเองอ้าวแล้วมันน่ากลัวไหมครับปอกเข้าตัวเองปึ๊บ
ใช่ เออเราก็เลยเริ่มเป็นพูดเล่นๆนะครับอ้าวใครจะทำอย่างนี้คนเกาหลีไม่ใช่ทำอย่างนี้
ใช่
คนไทยไม่ใช่ทำอย่างนี้
ใช่
เราเริ่มจากแค่เล่นๆนะครับแต่บางครั้งงอนจริงๆด้วย
แล้วก็ งอนจริงเพราะว่าโมโหโกรธค่ะ
<laughs> เออ
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือต้มมาม่าต้มน้ำแล้วก็ใส่ผงแล้วก็ใส่มาม่าแต่ถ้าเป็นคนไทยต้มน้ำใส่เส้น
อ่าต้มน้ำ อ่า อ่า อ่า
แล้วก็ค่อยใส่ผง
อ๋อสลับกัน
ถ้ากวินเห็นว่านาทำวิธีนี้เฮ้ย
อ้าว ไม่ใช่ทำอย่างนี้เออคุกกี้ต้องใส่ผงก่อนแล้วคุกกี้ก็เถียงมาว่าอ้าวเนี่ยวิธีการของคุกกี้อ่ะอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่างเนี้ย
เออ ใช่มันเป็นแบบนี้ใช่จริงๆก็ไม่รู้ว่าคนไทยส่วนใหญ่ทำยังไงแต่ว่านะตอนเด็กๆอ่ะ
<laughs> อ่า
คือทำอย่างนี้มาโดยตลอดมันก็รู้สึกว่ามันต้องเป็นวิธีนี้สิการทำมาม่า
อ่า อย่างไรก็ได้นะจริงๆเออ
แต่จริงๆมันไม่มีวิธีตายตัวมันไม่ได้มีหลักสูตรแต่ว่าก็คือว่าการที่เราใช้ชีวิตมาคนละแบบกันอ่ะมันก็ต้องแบบศึกษากันเยอะๆเข้าใจกัน
อืม เออ ออกมาเหมือนกันรสชาติเหมือนกันแต่เราสองคนแค่ออกมาพูดเล่นๆแต่พูดเล่นๆจบก็มีพูดเล่นๆจนงอนก็มี
ก็มี <laughs> โมโหแต่ก็สนุกดี
เออ
ข้อเสียมันก็ไม่ถึงกับเป็นข้อเสียมากๆเราก็ไม่ได้คิดว่าความคิดเราอะถูกต้องเสมอแต่เราก็คิดว่าอ๋อสิ่งที่เขาคิดมาแบบเนี้ยมันก็ดีแล้วมันก็ถูกแล้วเราก็ตามตาม
คือ อืม อ๋อใช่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  เออถ้าเราอยู่กับคนต่างชาติอะหรือเราเรียนรู้ความเข้าใจของคนนั้น
อืม
เราเรียนรู้ความเข้าใจของประเทศของตัวอ่ะ นี่ไงแบบนี้ไงพูดผิดแบบนี้ไงข้อเสีย
ข้อเสีย
คือเราเราเรียนรู้ความเข้าใจของประเทศตรงนั้นไงเออ
อืม
ข้อเสียที่สามคือเราจะแต่งงานกันใช่ป่ะ
อืม
ถ้าเป็นคนโดยทั่วไปอ่ะเขาแต่งงานแค่รอบเดียวไงแต่อาจจะเราต้องแต่งงานสองรอบเปล่า
อืม ก็มันก็ไม่ข้อเสียนะแต่แค่มันอาจจะเป็นความ
หรอ มันข้อเสียนะ
ใช่ไหม <laughs> ไม่หรอกมันก็อาจจะต้องแบบทั้งประเทศเกาหลีด้วยเพราะเราก็มีญาติอยู่ประเทศเกาหลีแล้วก็ประเทศไทยด้วยมีญาติอยู่ที่เมืองไทย
ใช่ ลูก โอ้ญาติก็ลำบากไงบินมาหาเกาหลีดูแต่งงานที่เกาหลีเสร็จแล้วต้องบินกลับไปตรงนั้น
อืม
เราก็ต้องบินกลับไปที่เมืองไทยแต่งงานตรงนั้นเสร็จแล้วบินกลับมาที่เกาหลีอ่ะคือไม่ใช่แค่ลำบากอย่างเดียวนะ
เหนื่อยด้วยเสียค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ
เสียตังค์เสียค่าใช้จ่ายก็สูงไงตรงลงไม่ใช่ข้อเสีย
อืม ตกลงข้อเสียทั้งหมดที่เราพูดมามันก็ไม่ถึงกับเป็นข้อเสียนะ
อ่า
มันก็เป็นข้อที่เราแบบว่าต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆเออปรับตัวให้ได้
อืม แล้วก็ข้อเสียต่อก็อาจจะเป็นนี่ไงคุกกี้คิดถึงที่ประเทศไทยไหม
อ๋อใช่
นั่นแหละนี่ไงนี่ไง
อย่างเช่นตอนนี้เลยคือไม่ได้กลับไทยมาน่าจะเข้าปีที่สามแล้วอ่ะมันก็แบบ
เออ ใช่ อืมเพราะโควิด
รู้สึกเออคิดถึงอาหารไทยคิดถึงพ่อแม่คิดถึงเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยอย่างเงี้ยแต่คือก็ดีที่เกาหลีอะยังไม่ได้ไกลมากมันก็แค่ห้าชั่วโมงถ้าเรานั่งเครื่องบินได้ปกติอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืมเลย อืมถ้าเป็นช่วงที่ไม่มีปัญหาไม่ใช่เป็นโควิดอ่ะอันนี้มันไม่มีเรื่องที่ต้องกังวลนะเออคิดถึงก็ไปได้เลยตอนเราอยู่ที่เกาหลีอ่ะคุณต้องคิดถึงที่เมืองไทย
อืม ใช่ อืม
แต่ถ้าเราไปที่เมืองไทยอนาคตเกาหลีต้องคิดถึงเกาหลีไงคืออย่างไรก็เราอยู่ที่ไหนก็เราอีกคนหนึ่งอ่ะต้องคิดถึงประเทศของตัวเองไงเอออันนี้อาจจะเป็นข้อเสียนิดนึง
อืม ใครก็ตามที่ต้องย้ายมาอยู่ประเทศอีกคนนึงอะยังไงมันก็ต้องมีข้อที่รู้สึกว่า
อ่า อืมเงาเงาไหม
เออความเหงาความคิดถึงหรือว่าข้อที่มันแบบเสียเปรียบมากกว่าอยู่แล้ว
ความสะดวกความสบายก็ไม่เท่ากับอยู่ที่ตรงนั้นไง
อืม ใช่แล้วนะก็ต้องเจอความรู้สึกแบบอะไรหลายๆอย่างมากกว่ากวินอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนอยู่ในประเทศเนี้ยก็คือยังไงเกิดจนตายก็คืออยู่ประเทศนี้อยู่แล้วไม่ต้องเสียอะไรแต่คนที่มันเป็นต่างชาติมาอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่าใช่ใช่ เออ อืม
มันก็มีข้อเสียอยู่
อ๋อ
อืมเพราะฉะนั้นนะก็เลยต้องแบบว่าอยากให้คุณแบบว่าดูแลนะดีๆไง
ดูแลดีไหมจนถึงตอนนี้ เอาตอบช้า
<laughs> ก็ได้อยู่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ก็ดีอยู่ค่ะก็ดูแลดีอยู่ก็มีความสุขอยู่
อ่าก็ใช้ได้ ก็ดีอยู่เออ จริงเหรอ
อืม
จริงก็
จริง ชินจ้า
วันนี้เราได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับข้อดีหรือข้อเสียเวลาคนเกาหลีคบกับคนไทยเวลาคนไทยคบกับคนเกาหลีท่านไหนมีสงสัยตรงไหนหรือว่าอยากจะถามอะไรเพิ่มนะครับทิ้งคอมเมนต์ได้เลยนะครับเราจะตอบทุกคอมเมนต์ให้เลยแน่นอนครับช่วงนี้นะครับเราส่งคนตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
เออใช่ใช่
ถึงปีใหม่ปีนี้คืออาจจะมีงานค่อนข้างเยอะแล้วก็อาจจะมีเรื่องโน่นนี่นั่นต้องเออ
อืม ใช่ เราหยุดพักผ่อนบ้าง
เอออย่างเงี้ยครับเราก็เลย
อืมเราก็เลยไม่ได้ค่อยได้อัพคลิปแต่ว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ปี สองพันยี่สิบสอง เลยเนาะ
อืมเป็นคลิปแรกเลย
ใช่ไหมคะอืมสวัสดีปีใหม่สองพันยี่สิบสองทุกคนนะคะ
สวัสดีปีใหม่สองพันยี่สิบสองทุกคนนะครับ
ไม่ค่อยจะตรงกัน
แล้วก็ท่านไหนยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมกด subscribe
กดไลค์
กดแชร์ด้วยนะครับ
กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับ
กิ้งกิ้ง
ติ๊งติ๊ง
กิ้งกิ้ง
อ้าว
กอไก่
ติ๊งติ๊ง
กิ้งกิ้ง
งั้นเราเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ